วิธีกำจัดความหิวทำลายความอ้วนให้สิ้นซากนะข้อ 3 คือการดื่มน้ำ ผมเคยเอางานวิจัยเรื่องการดื่มน้ำ 30 นาทีก่อนมื้ออาหารมาให้แล้วว่า การดื่มน้ำประมาณ 2 แก้วหรือ 500 ml เนี่ยก่อนมื้ออาหารเนี่ยช่วยได้ผล ผมก็เลยเอาอีกงานวิจัยหนึ่งมาข้อ 3 นะคือ ถ้าดื่มน้ำทันทีปุ๊บแล้วรับประทานอาหารล่ะ มันช่วยได้ไหม ในงานวิจัยนี้นะครับเขาบอกว่า immediate pre-meal water นะครับหมายความว่า immediate คือทันที pre-meal คือก่อนมื้ออาหาร water คือน้ำดังนั้นแปลกันง่ายๆ คือ การที่เราดื่มน้ำก่อนมื้ออาหารทันทีเนี่ยคือดื่มน้ำเสร็จก็กินอาหารเลยเนี่ยมันช่วยลดความหิวไหม มันช่วยลดความหิวเช่นกัน ดังนั้นข้อ 3 มีให้ 3 ช้อย วิธีที่ 1 คือการดื่มน้ำช่วงท้องว่างก็ดื่มมาเรื่อยๆครับชั่วโมงละแก้วดื่มน้ำช่วงท้องว่าง วิธีนี้ก็ช่วยได้เหมือนกัน ข้อ 2 ก็คือดื่มน้ำ 30 นาทีก่อนมื้ออาหารก็ได้เหมือนกัน และข้อที่ 3 ก็คือ ดื่มน้ำทันทีก่อนที่เราจะกินอาหารคำแรกก็ได้ผลเหมือนกัน ดังนั้น สรุปแล้วนะ ดื่มน้ำท้องว่างนะ ดื่มน้ำก่อนมื้ออาหาร 30 นาที และดื่มน้ำก่อนมื้ออาหารทันที ให้ผลคล้ายๆกันในการลดความหิวดังนั้นสบายใจได้แต่ว่าใครก็ตามที่ถั่วก็ไม่ชอบ ไข่ก็ไม่ชอบ เนื้อสัตว์ก็ไม่ชอบ ปลาก็ไม่ชอบ แต่อยากจะลดความหิวสามารถใช้วิธีดื่มน้ำก่อนมื้ออาหารได้ แต่ดื่มน้ำก่อนมื้ออาหารเนี่ยมันเป็นการช่วยลดความหิวระยะสั้นถูกต้องไหมแต่ถ้าเราอยากลดความหิวระยะยาวต้องรับประทานโปรตีนในแต่ละมื้อให้เพียงพอเพื่อให้โปรตีนไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ พอร่างกายซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือก็จะช่วยให้ตัวเราเนี่ยในอนาคตอีก 3 เดือนนะครับ ก็จะ ควบคุมความหิวได้ดีขึ้น นะครับนะลองเอาไปใช้ดูนะครับ